หมึกยักษ์เนาะ octopus octopus เนาะแต่ถ้าตุลาคมจะใช้อ่า October นะคะเออ octopus ปลาหมึกยักษ์นะคะ ต่อไปอะไรเอ่ยคะ เอาไว้มาร์กหน้าได้มันคืออะไรเอ่ย
อืม
หอยทาก
อ่า great หอยทากภาษาอังกฤษว่าอะไร สะอาดหรือ
หอยทาก
หอยทาก
สะอะไรสะอะไร
เซลอะเซเซล
Yep snail great snail หอยทากนะคะ เก่งมากลูก snail เนาะแต่ทีนี้มันมีสองตัวต้องทำยังไงเอ่ย มีสองตัว
Two snail.
Two snails เนาะเก่งมาก two snails เติม
Yes.
อ่า ending with s ลงไปนะคะ ยังไม่จบมีอะไรอีก
อืมปลาดาว
มีอะไรอีกตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆ
ไม่ใช่ ไปแล้ว
the smallest เลย เล็กที่สุดเลย
ไฮด้า
Hydra เลยเหรอ อ่ะไฮ Hydra แปลว่าอะไร ก็แปลว่า hydra เนาะอ่าหนอนทะเลได้ไหมหนอนภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
หนอน Worm.
อ่า great worm เนาะแต่ถ้า warm นี่คือหมายความว่า warm ร่างกายให้อบอุ่น หรือทำให้ร่างกายอบอุ่นนี่เราเรียกจะเรียกว่า warm up นะคะอ่ามีอะไรอีก มีสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่มีแค่สัตว์เท่านั้นยังมีอะไรอีกคะ
ปะการัง
ปะการัง
อ่าปะการังปะการัง How do you say ปะการัง in English อ่าปะการังเนาะ มันก็มีชีวิตเหมือนกันเนาะ
ปะการัง
coral นะคะ coral อ่า coral reef นะคะปะการังนะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ใต้ท้องอะไรลูก
ทะเล
ใต้ท้องทะเล
ทะเล
แต่อันนี้มันเป็นมหาสมุทรนะคะ มหาสมุทรเราจะใช้คำว่า o ocean ocean อ่า repeat after me พูดตาม ocean
Ocean.
Ocean.
อ่า ocean แปลว่า
Ocean.
มหา มหาอะไรใหญ่ที่สุด มหาสมุทร
มหาสมุทร
เออ นะคะ มหา มหาหนังสือนั่นเองนะ มหาสมุทรนะคะ แต่ถ้า sea ก็คือทะเลเนาะ อืม อ่าทีนี้มาดูกันว่า what am I ฉันเป็นใครบ้างนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่า can you follow the clues to work out what is hiding in each cave นักเรียนสามารถกดนะคะ เดี๋ยวครูจะเป็นคนกดให้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเลือกเนาะนะคะ ว่าคำใบ้ของเขาเนี่ย หมายถึงสัตว์ตัวไหน Click on the coral to reveal each clue อ่า อ่า เริ่มจากน้องน้ำอิงก่อน the first one coral number one two three four First coral นะคะ second coral third coral หรือ fourth coral ลูกเลือกมา
อ่า เอ
อันที่เท่าไหร่นะคะ one two three four มีแค่สี่อันนะคะ
เอ one
มีแค่สี่อัน อันที่
หนึ่งค่ะ
first the first the first พูดว่าอะไรน้องน้ำอิงคะพูดค่ะ I eat meat
I is me.
โอเค great อ่าต่อไปจะเป็นทีมนักเรียนกับทีมครูเนาะอืม ดีไหมอ่า ต่อไปเป็นน้องพัดนะคะ the second the third or the fourth คะน้องพัดเอาอันไหนดี
อันที่สามค่ะ
อันที่สามเป็น the third เนาะ อ่ะ น้องพัดลองพูดสิคะ I don't have any blood I
I don't have any blood.
อ่า great เยี่ยมมาก แปลว่าอะไรคะ don't have มีหรือไม่มีลูก ไม่มี ฉันไม่มี blood นักเรียนใครแปลคำนี้ได้ blood แปลว่า
บัสแปลว่า หาง
Bloody Mary อ่ะ Bloody
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> สไปเป็นอะไรกับหาหรือเปล่า <laughs> ครั้งที่แล้วก็หาทุกคำเลยนะ Bloody Mary เคยได้ยินป่ะ Bloody Mary อ่ะเป็นผีที่ออกมาจากกระจกอ่ะนะ หรือ Mary เลือดโชกนั่นเอง ดังนั้น blood จึงแปลว่าเลือดนะคะ ฉันไม่มีเลือดนะคะอ่าคือสัตว์ตัวเนี้ยจะกินเนื้อแล้วก็ไม่มีเลือดด้วย เออ อ่า คิดออกหรือยังว่าเป็นใคร อ่า ทีนี้กลับมาที่สไปค่ะ second or the fourth the second or the fourth
Two.
The second อันที่สองเนาะเฮ้ย Oh my god I เขาบอกว่า I cannot I cannot swim เนาะ I cannot swim อ่ะนักเรียนเดาออกซิว่ามันคือตัวอะไร
ฉันว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
อืม เย็บ
แต่มันแสดงว่าเป็นตัวที่อยู่นิ่ง
อ่ะครูเปิดอีกอันหนึ่งเนาะ I have I have five arms
ๆชัดเจน ชัดเจนปลาดาวปลาดาว
อ่ะสไปซ์บอก starfish อีกสองคนคิดว่าเป็นอะไรคะ ใครตอบถูกได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
ปะการัง
ปะการังอ่ะน้องน้ำอิงบอก
ปะการัง
coral อ่ะ ต่อไปเป็นน้องพัดคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ ใช่ปะการังไม่ว่ายน้ำไม่เป็นปะการัง
อยู่นิ่ง
ไม่มีเลือดด้วย อะไรนะคะ น้องน้ำอิงว่า เอ๊ะน้องพัดว่า
ปะการัง
อ่าปะการังเหมือนกัน งั้นครูจะ show answer I'll show the answer แล้วเฉลยปุ๊บ ใครตอบผิดก็คือผิดไปเลยเนาะ อ่า the correct is I am อะไรลูก
Starfish
เออ เย้ ใครตอบ starfish เอ่ย สไปใช่ไหมอ่า
ผมครับ
สไปตอบ starfish correct นะคะ Spike get one point นะคะปะการังมันไม่มีอะไรลูก
เลือด
ไม่มีเลือด
ครับ
มีกี่แขน เอ้ย ไม่ใช่ทุกทีปลาดาวไม่มีเลือด มีกี่แขนคะ
ห้าแขนครับ
อ่า
จริงๆมันไม่ใช่แขนแล้วครับ
แล้วก็กินเนื้อด้วย เออ ปลาดาวนี่เนาะ เออ โอเคค่ะ ป่ะ ไปต่อ the next slide อ่า ทีนี้น้องน้ำอิงคะ อ่ะ เปลี่ยนน้องน้ำอิงเป็นถัดต่อไปก็คือน้องพัด น้องพัด น้องสไปและน้ำอิงนะคะ อ่ะ พัดเลือกว่าเป็นอันไหนคะ the first second the third or the fourth คะ
อันแรกค่ะ
อันแรก the first เลยเนาะ อ่ะ น้องพัดพูดตาม I eat meat
I eat meat
and plants
and plant.
อ่า แปลหน่อยสิลูก I eat meat แปลว่าอะไร ฉันกินอะไรลูก ฉันกิน meat ฉันกินเนื้อนะคะ แล้วก็กิน plants ใครรู้ plant แปลว่า plant แปลว่าอะไรลูก
สาหร่ายทะเล
<laughs> ใกล้เคียง ใกล้เคียง รวมๆ สาหร่ายสาหร่ายทะเลเป็นส่วนหนึ่งของ plant plant ก็คือ
นั่นคือ
สาหร่ายทะเลเป็นส่วนหนึ่งของ plant ปะการังเป็นส่วนหนึ่งของ plant plant ก็คือสีเขียวๆอ่ะ
พืช ก็พูดไง
yeah พืชนะคะ พืช อ่า great
หนูนึกว่าหนูนึกว่าทายแบบอะไรน่าอยู่ในพวกกินเนื้อกินพืชหนูก็ไม่หนูก็ไม่ตอบให้เขา
ใช่
ให้พัดตอบไปแล้วอยู่ดีๆหนูก็ได้ยินว่าอะไรสีเขียวๆอะไรแพน
เออ นั่นแหละครูถามว่า plant แปลว่าอะไร แสดงว่าตัวเนี้ยมันกินได้ทั้งอะไรคะนักเรียน
พืชแล้วก็เนื้อสัตว์
เนื้อแล้วก็พืช
อ่า great เนาะ พืชแล้วก็เนื้อสัตว์ ทีนี้ไปต่อที่น้อง อ่า สไปซ์สไปซ์ว่าไงคะ เลือกค่ะ
two ครับ two
The second อันที่สองอ่ะฮะ
second
กดบ่ได้ตลอดเลย อ่ะ อ่ะเขาว่าไงคะลูก
I have ten legs.
Yep legs ฉันทำไมคะ
ฉันมีสิบขา
อ่าโอ้ตั้งสิบขาเลยอืมไม่ธรรมดา เราน่าจะนึกออกเนาะ
ตอนแรกหนูเดา ตอนตอนแรกหนูเดาตัวนั้น
อืม
แล้วข้อต่อไปมันก็มียืนยันเลยจะเป็นตัวนั้น
อ่านะคะอ่าขออีกอันนึงนะคะ จะได้เพื่อความชัวร์น้ำอิงว่าอันไหนคะ the fourth หรือ the third คะลูกสามหรือสี่
เก้า
fourth เนาะอันที่สี่สุดท้ายเลยเนาะอ่าเขาบอกว่าอะไรลูก I walk
I walk
sideways
ที่อะไรวะ
ไซหมู
อ่าฉันเดินเป๋ไปเป๋มา
หนูรู้แล้ว
so what am I อ่า what am I ฉันเป็นใครอ่าเอกสักอันหนึ่ง My skeleton is on the outside of my body. Skeleton นะคะ นักเรียนพูดตาม follow me skeleton
เปิดแสดง
Skeleton
แปลว่า
Skeleton.
กระดูก
กระดูกนะคะ กระดูกอยู่ข้างนอกตัวของฉันเนาะ the outside นะคะ ข้างนอก อ่า นักเรียนคงจะนึกออกเนาะ เจ้าตัวนี้เดินเป๋ไปเป๋มา มีตั้งสิบขา กระดูกอยู่ข้างนอก แถมกินได้ทั้งสัตว์แล้วก็พืชด้วย คิดว่าเป็นอะไรคะ อ่ะ ใครตอบก่อนก็ได้ก่อน
ปลาหมึก
อ่า เป็น octopus น้องน้ำอิงบอก octopus แล้วน้องพัดกับสไปซ์อะคะ
ปลาหมึกค่ะ
อ่า น้องพัดบอก
หนูก็คิดว่าปลาหมึก
อ
ตอนแรกหนูคิดปลาหมึกนี่แหละ
ื มปลาหมึก
แต่แต่สิ่งที่หนูไม่มั่นใจคือปลาหมึกเดินได้เหรอ
อา
ปลาหมึก่ มีกระดูกเหรอ
ใช่ใช่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ปลาหมึก
มันคืออะไรกันแน่ octopus หรือเปล่า Is it octopus?
ปะการังเหรอ
งั้นคำตอบสุดท้ายคำตอบที่ถูกต้องคือ
ปะการังไม่มีขา ปะการัง ปะการังละ
am
อัพ
a crab
หนึ่งถึง
am a
แปด
crab <laughs> crab ก็คืออะไรคะ
ปู
ปูฉันเป็นปู
แคป ปู
อุตส่าห์บอกว่าเดินเป๋ไปเป๋มา
ปู
ปูนาขาเกเป๋ไปเป๋มานะคะ
มันมันเขาบอกเขาบอกว่ามีสิบขา
ฉะนั้น
แล้วทำไมมันมีแปดขา แต่สองกล้าม
อ่า
คือเขานับกล้ามคือแขนนับแขนด้วยเหรอครับ
อ่า ก็อาจจะต้องนับแขนด้วยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีมือนี่เนาะ อ่า ดังนั้นเนี่ยมันเป็นปู
มาแล้วต้องเป็นไปได้
นะคะมันเป็นปู
อืม ไม่เอา
No one is correct ไม่มีใครถูกอ่ะ ไปต่อ ไปต่อยังไม่จบนะคะอ่ะ ไปที่น้องน้องพัดเอ้ยน้องสไปเลือกคนแรกค่ะ first
วัน
first the first โอเค ว่าไงคะน้องสไป
I am good swimmer.
Yep I'm a good swimmer I'm a good swimmer แปลว่าอะไร
ฉัน
อืม
ว่ายน้ำดีมาก
อืม
เยี่ยมมาก เก่งมาก
ในที่นี้
เรื่อง
นะคะ แปลว่าเก่งมากนะคะ เหมือนนักเรียนเป็นนักเรียนตอบถูกครูบอกว่า you so good เก่งมากนะคะ อ่ะไปต่อที่น้อง น้องน้ำอิง choose one เลือกอันหนึ่งอันใดอันหนึ่ง the second
Two.
the second พูดด้วย
The second.
อ่า แปลว่าอันที่สองหรือลำดับที่สองเนาะ อ่า พูดตามนะคะ I can be
I can be
lots of
lots of
different
different
colors
color.
อ่า มันแปลว่าอะไรไหนลองแปลซิ I can อ่ะ
ฉันสามารถ
Very good ฉันสามารถ be เป็น verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือเนาะ ฉันสามารถเป็นได้หลากหลายสีเลยนะคะ lots of แปลว่าหลากหลาย different แปลว่าแตกต่าง colors แปลว่าอะไรลูก
สี
อ่า สีเนาะ ฉันเป็นสีได้หลากหลายและแตกต่างเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ แสดงว่ามันสามารถอำพรางตัวเองได้ อ่า ไปที่น้องพัดค่ะ the third or the fourth
อันที่สามค่ะ
อ่า the third เนาะ อ่า น้องพัดลองพูดตามนะคะ I breathe
I read.
through my gills through เอาลิ้นออกมา through
Through.
อ่า yep my gills
My girl.
อ่า gill แสดงว่ามันแปลว่า I breathe อ่ะ breathe แปลว่าหายใจ ฉันหายใจผ่านเหงือกได้ gills แปลว่าเหงือกนะคะ
อ๋อ รู้เลย
อ่า มีหลายสีด้วย
รู้ทุกรอบไม่ถูกทุกรอบ
อะไรนะคะ
รู้ทุกรอบไม่ถูกทุกรอบ
อ่ะลองสิ ลองสิเผื่อถูกค่ะ สัตว์ตัวไหนหายใจผ่านเหงือกได้คะ
ปลา
ปลา
ปลากับปลาหมึกวะ
English English please.
Fish.
อันน้ำอิงตอบก่อนว่า
Fish.
fish นะคะ
Fish.
สปายบอกว่า fish แล้วน้องพัดล่ะคะ
Fish.
I have fins and scales. ฉันมีครีบแล้วก็เกล็ด I am a fish. Correct. You are all correct. ถูกต้องทั้งทุกคนนะคะอ่าแต่ตอนนี้สไปซ์นำก่อนเนาะอ่าแล้วก็น้องพัดเนาะโอเค ไปต่อค่ะ กลับไปที่น้องน้ำอิงเนาะน้ำอิงคะ Choose one: the first, the second, the third or the fourth ลูก
One.
The first อันแรกเลยอ่าน้องน้องน้ำอิงพูดนะคะ I don't have
I I don't have
any bones.
any bone.
Yep, but I have
But I have
three hearts.
three hearts.
ฉันไม่มี bones bone แปลว่าอะไร กระดูกนะคะ ฉันไม่มีกระดูกเลย แต่ฉันมีหัวใจนะ กี่กี่กี่ดวงลูก
ดวงเดียว
Three hearts.
สี่สาม
สามดวง ฉันไม่มีกระดูกแต่ฉันมีหัวใจ เออ อ่า ไปต่อน้องพาร์ทคะ The second, the third or the fourth?
Two.
The second น้องพัดพูดค่ะ The second.
The second.
ลำดับที่สองอ่า repeat after me. I am
I am
very clever.
very clever.
อ่า ดีมาก ตัว V ไม่มีในภาษาไทย ดังนั้นเราต้องเอาฟันออกมากัดตรงริมฝีปากเนาะ V L V อ่า แปลว่าอะไร ฉันเป็นสัตว์ที่ clever clever แปลว่าอะไรนักเรียน smart, clever, intelligent ฉันเป็นสัตว์ที่ oh my god ฉลาดมากนะคะ ไม่มีกระดูก มีหัวใจสามห้องและก็ฉลาดมากด้วย อ่ะ ไปที่น้องสไปค์ค่ะ
Three.
The third อันที่สามอ่าน้องสไปอ่านนี่ I have suction cup
I have suction cup
on
on my ten
tentacles
tentacles.
อ่านะคะ อันนี้คือบอกว่าฉันมี suction cups นะคะก็ฉันมีตัวดูดเนาะ suction ก็คือเอาไว้ดูดนะคะ มันติดอยู่บนหนวดของฉันนะ tentacles เนาะ อ่า มีตัวดูดด้วยนะคะ I have uh, eight legs. I have eight legs แปลว่าฉันทำไมคะ ฉันมี ฉันมีกี่ขาลูก
ฉันมีแปดขา
เออนะ ฉันไม่มีกระดูกแต่มีหัวใจตั้งสามดวง
ฉันมีแปดขา
ฉลาดด้วย very clever แล้วก็มี suction cups ตัวดูด รวมทั้งมีแปดขา What am I? What
Octopus.
สไปตอบ octopus.
Octopus ปลา
ปู
Anyone?
ปลาเหมือก
ใครอีกไหม มีใครอีกไหมคะ
ปูปู
อะไรนะคะ ตูดตูดอะไรตูดลูก
ปูปู
Again.
ปอปลา
ปู
บอปลาสระอูครับครู
Again ตัวอะไรนะ
ปอปลาสระอู
อ๋อ crab อ๋อ
Crab.
crab อ๋อ นึกว่าเป็นตัว <laughs> sorry อ่า เป็นสัตว์ที่เราทายกันไปแล้ว มันจะไม่ออกซ้ำเนาะ อ่า
อ้าว
crab ไม่ใช่เนาะ อ่า อ่า น้ำน้องพัดล่ะคะ
ยังยังตอบอยู่ดี
What do you think of this animal? ตัวนี้คืออะไรดี
Octopus.
อ่า octopus น้ำอิงอ่ะ
มันไม่
ตอบตามเพื่อนไหม หรือยังยืนยันอยู่ว่าเป็น crab
ตอบตามเพื่อน
เออตอบตามเพื่อนเลย อ่ะโอเค แล้วตอบตามเพื่อนตัวนี้มันคือตัวอะไรไหนลองพูดดังๆดิ
Octopus.
ว่าไงคะน้ำอิง
Octopus.
ออกอะไรลูก
Octopus.
ออก octopus นะคะ octopus.
Octopus.
So I am a yep octopus ถูกต้องหมดเลย เยี่ยมมากลูก แม้สไปซ์ตอบได้ก่อนเลยเนาะ เพราะว่าสไปซ์รู้ตอบได้เพราะมีเพราะสไปซ์อ่านตรงไหน
หนูหนูรู้ตั้งแต่ อ่ามีตรงหนวดอะแค่หนวดแค่คำว่าหนวดก็รู้หมดแล้วอะครับ
อืม อ๋อไอตัวดูด โอเค great ดีมาก ดีมากค่ะ ไปต่อค่ะน้องพัด the first, the second, the third or the fourth คะเอ้ย น้องสไปซ์สิ เออ
One.
The first จำลำดับให้ได้พูดค่ะ the first
Word.
อ่ะว่าไงอ่านสิ
First.
I have fins on my back
อือฮึ
and on the tips
อ่า
for my tail.
อ่านะคะ fin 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 แปลว่าครีบปลานะคะฉันมีครีบอยู่บน
อืม
back back แปลว่าอะไรลูก
อืม หลัง
อ่าดีมากลูก back นอกจากแปลว่ากลับแล้ว ยังแปลว่าหลังอยู่ด้วยเนาะอ่าแล้ว and on tips tips of my tail อ่า tail แปลว่าอะไรลูก
หางครับ
อ่าฉันมีอะไรแหลมๆอยู่ตรงหางของฉันด้วยอ่าไปต่อไปต่อ น้องอ่าน้องน้ำอิงคะ the second the third or the fourth คะ
The fourth.
The fourth ดีมาก พูดนะคะ I look like
I look like
อะไรคะ
a um,
อะไร งูอ่ะ
a snake,
อ่า but I'm
but, but am
actually
actually
a type of fish.
a type of fish.
อ่าเขาบอกว่าฉันดูเหมือน snake ฉันดูเหมือนอะไรคะ
ฉันดูเหมือนงู
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเป็นประเภทหนึ่งของปลาเออนะคะอ่ะน้องพัดคะ the second or the third?
Order.
The third อันที่สามเนาะอ่ะพูดนะคะ I am smooth
I am smooth
without
without
any scales.
any scale.
อ่าเขาบอกว่าตัวฉันน่ะมันไหลลื่นนะคะ มันไหลลื่น ไม่มีเกล็ดด้วย เออ อืม นะคะ อ่า และบอกว่า I don't have any legs but one long body นะ ฉันไม่มีแม้แต่อะไร ฉันไม่มีขาสักข้างหนึ่งแต่ตัวของฉันมันทำไม long body
ยาว
อ่ายาว เป็นประเภทหนึ่งอ่ะ
ปลาไหล
again
ปลาไหล
ปลาไหล
ใครตอบก่อนเอ่ย
อะไร
น้องพัดใช่ไหมเอ้ย
หนู
น้ำอิงใช่ไหมคะ
อืม
พัดตอบก่อนค่ะ
อ่า น้องพัดตอบก่อนขอโทษ อ๋อ
ค่ะ
จำเสียง น้องพัดตอบก่อน อ่าปลาไหล น้องพัดพัดว่าไงคะปลาไหลอ่ะ Eel
Eel fish.
Eel yep นะคะ
เอลฟิกเอลฟิก
อ่า น้อง น้องสไปซ์ตอบว่าอะไรคะ Jellyfish
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ eel I think eel แล้วก็น้องน้ำอิงอะคะ What do you think?
เหมือนเพื่อนเลยค่ะ
อะไรนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลยเนาะ อ่ะ so look at this งั้นดูกัน I am eel yep นะ
เอล
ตอบถูกด้วยเนาะ เก่งมากลูก เอออ่า นะคะ am eel eel ปลาไหลเนาะ E E E L นะคะ อ่ะคำศัพท์แบบนี้นะ ควรจดไว้นะลูก เออคำศัพท์ทั่วไปนะคะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อของเราเมื่อ